วัดจันยาวาสเป็นวัดราษฎร์สมัยต้นรัตนโกสินทร์ กราบพระโพธิสัตว์กวนอิม กราบพระแม่ธรณี ประตูเข้าศาลาริมน้ำ กราบพระราหู กราบพระพุทธรูปปางป่าลิไล กราบพระพุทธรูป กราบพระพุทธรูปปางไสยญาติ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ ที่ศาลาริมน้ำ ประชาชนทำบุญถวายสังฆทาน ทำบุญสะเดาะเคราะห์ กราบท่านท้าววรจันทร์ผู้บูรณะวัด อุโบสถ พระประธาน พระพุทธศรีมุนี กิจกรรมทำบุญและการเรียนรู้ของวัดจันยาวาส งานทำบุญเวียนเทียน วันสำคัญทางพุทธศาสนา เช่นวันวิสาขบูชา งานทำบุญ วันปีใหม่ วันสงกรานต์ วันทอดกฐิน วันลอยกระทง วัดมีโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน วัดมีโครงการถือศีลปฏิบัติธรรม วัดมีโรงเรียนฝึกวิชาชีพ การศึกษานอกระบบ ศูนย์เรียนภาษา คอมพิวเตอร์ นวดแผนโบราณ ศาลาการเปรียญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านหน้าวัด ให้ประชาชนกราบไหว้ เช่นแม่ย่า ประกาศเกี่ยวกับหลักสูตรการศึกษาต่างๆ ข้อมูลเพิ่มเติมที่คำอธิบายค่ะ